อ่านะคะ ตอนนี้นะคะให้นักเรียนนะคะไปนำหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยเนาะของชั้นป ห้า ของเรานะคะ มาเพื่อเป็นการควบคู่การเรียนนะคะ ก็คือดูหนังสือตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูคลิปวิดีโอของครูตามไปด้วยแล้วกันนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นเนาะ อ่าเราก็ยังอยู่ในเรื่องของคำสันธานไม่ไปไหนเลยนะคะ เพราะว่านักเรียนหลายคนก็ยังไม่เข้าใจเนาะ ดังนั้นวันนี้เราก็ยังจะมาทบทวนเรื่องของคำเชื่อมกันอีกครั้งนะคะ อ่าคำสันธานนะคะก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำกลุ่มคำและประโยคนะคะ ครูก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการเชื่อมคำกลุ่มคำแล้วก็ประโยคนะคะ เน้นย้ำบ่อยมากเนาะดังนั้นกลัวว่านักเรียนหลายคนก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นวันนี้จะมาทวนอีกครั้งแล้วกันเนาะเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่านะคะ หน้าที่ของคำสันธานนะคะก็คือเชื่อมคำอย่างที่ครูบอกนะคะ เมื่อวานครูก็อธิบายไปแล้วเนาะว่าเชื่อมคำก็คือจะเป็นคำที่มันอยู่ติดกับประธาน ซึ่งประธานก็จะมีสองตัวแบบนี้ และคำเชื่อมจะคั่นตรงกลางเลยนะคะ ก็คือฉันกับแม่หมากับแมวเนาะซึ่งจะมีประโยชน์ต่อท้ายอาจจะเป็นแมวและหมานี่แหละนะคะ กินปลานะคะ ก็คือหมากินปลาและแมวกินปลาเนาะซึ่งถ้ามันเป็นเชื่อมคำยังไงก็คือมันจะมีประธานนะคะ ติดอยู่ทั้งสองตัวโดยที่มีคำเชื่อมคั่นกลางแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เชื่อมกลุ่มคำนะคะ ก็คือจะมีประธานเพียงคนเดียวเท่านั้น ขนาดครูเน้นย้ำแบบนี้นะคะ หลายคนก็ยังคงงงและทำผิดมานะคะ ก็คือมีประธานคนเดียวตรงนี้เท่านั้น และมีคำเชื่อม คำเชื่อมจะอยู่ตรงไหนก็ได้ในประโยคนะคะ แล้วก็ต่อด้วยประโยคอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือประธานคนเดียวแต่เขาทำกิริยาสองอันก็คือฉันทำการบ้านหนึ่งประโยค และฉันทบทวนหนังสือด้วยตนเองอีกหนึ่งประโยคนะคะ แต่ว่ามีประธานเพียงหนึ่งนะ ต่อไปเชื่อมประโยคนะคะ ต่อไปดูเชื่อมประโยคก็คือเจอประธานสองตัวนะคะ เหมือนกับการเชื่อมคำเลย แต่ว่าประธานของการเชื่อมประโยคจะอยู่ห่างกันนะคะ ซึ่งมีคำเชื่อมมาคั่นตรงกลาง จะอยู่ห่างกัน และจะมีประโยคหนึ่งประโยคและประโยคอีกประโยคเนาะ เช่นพ่อจิบชาแม่ซักผ้าก็ดูอยู่แล้วมันเป็นสองประโยค ก็คือประโยคแรกพ่อจิบชา ประโยคที่สองคือแม่ซักผ้า มีประธานสองคนนะคะ ประธานสองคนแบบนี้เนาะ จะเป็นเชื่อมประโยคนะคะ ขอให้นักเรียนเน้นย้ำนะคะ ในเรื่องของดูสังเกตนะคะ คิดและสังเกตตาม ประธานติดกับคำเชื่อมแบบนี้ทั้งสองตัวเป็นเชื่อมคำ ประธานคนเดียวเป็นเชื่อมกลุ่มคำ และประธานสองตัวแต่ประธานห่างกันเป็นเชื่อมประโยคนะคะ เน้นย้ำมากๆเลยเนาะ อ่าต่อไปก็คือเหมือนเดิมคำเชื่อมมีห้าชนิดนะคะก็คือคล้อยตามนะคะขัดแย้งนะคะขัดแย้งหรือแตกต่างนะความหมายเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลนะคะแล้วก็ให้เลือกนั่นเองสี่อย่างนี้เนาะ ต่อไปนะคะเมื่อเราอธิบายเสร็จแล้วนะคะเรื่องนี้เราพูดบ่อยแล้วเนาะดังนั้นการบ้านของครูนะคะทำเหมือนที่เราทำกันเมื่อวานเลยนะคะก็คืออันดับแรกแต่ว่ามันจะแตกต่างไปนิดนึงนะคะจากตัวอย่างดูนะคะดูพร้อมกันเลยนะคะก็คือครูจะมีตัวอย่างมาให้สองข้อนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะถ้านักเรียนกลัวว่าจะจำไม่ได้ให้นักเรียน หยุดวิดีโอนะคะแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะและก็ไปจดตัวอย่างลงในสมุดก่อนเนาะจดตัวอย่างลงไปสมุดก่อนนะคะก็คือตัวอย่างที่หนึ่งก็คือฉันเดินทางไปโรงเรียนแต่ขึ้นรถไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนนะคะขีดเส้นใต้ก่อนอันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานเนาะเมื่อวานก็คือให้นักเรียนนะคะเขียนเองนะคะแต่อันนี้ให้ขีดเส้นใต้ก่อนนะคะก็คือขีดเส้นใต้คำเชื่อมว่าอยู่ตรงไหน อย่างเช่นประโยคนี้คำเชื่อมอยู่ที่คำว่าแต่นะคะก็คือให้ขีดเส้นใต้ปากกาสีแดงด้วยที่คำว่าแต่เนาะ ปากกาสีแดงนะคะที่คำว่าแต่นะคะ ตรงนี้เนาะขีดเส้นใต้แค่เส้นเดียวเนาะขีดเส้นใต้คำเชื่อมนะคะเดี๋ยวครูลบก่อนเนาะ ขีดเส้นใต้คำเชื่อมคำว่าแต่เนาะว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะเสร็จแล้วหลังจากขีดเส้นใต้ให้นักเรียนมาเขียนอธิบายนะคะว่า มันเป็นคำเชื่อมอะไรอย่างตัวอย่างคือเป็นเชื่อมคำนะคะ เชื่อมกลุ่มคำเนาะตัวอย่างของเราจะเป็นเชื่อมกลุ่มคำนะคะก็คือ มีประธานเพียงคนเดียวคือคำว่าฉันตรงนี้เท่านั้นนะคะนี่แต่ฉันทำกิริยาสองอย่างคือฉัน เดินไปโรงเรียนนะคะแล้วก็ฉัน ขึ้นรถไม่ทันเนาะ จากนั้นให้นักเรียนบอกว่านะคะเป็นคำเชื่อมแบบไหนนะคะอันนี้ก็คือเชื่อมแตกต่างและขัดแย้งก็คือฉันตื่นมาตื่นเดินทางมาโรงเรียนแต่ฉันขึ้นรถไม่ทันนะคะ ซึ่งคำเชื่อมคำว่าแต่เนี่ยมันจะเป็นคำเชื่อมที่ขัดแย้งกันเนาะก็บอกเลยว่าขัดแย้งนะคะเหมือนที่เราเคยทำวันนี้เนาะอันนี้เนาะแต่ว่าเราแก้ไขที่เราเขียนของเรื่องของ คำเชื่อมแต่เราใช้วิธีการขีดเส้นใต้แทนนะคะ ต่อไปอันนี้อย่างที่ครูบอกเมื่อวานว่าครูจะให้แยกประโยคสองประโยคเนาะซึ่งครูบอกแล้วว่าคำเชื่อมของเรานะคะก็คือเมื่อเราเจอคำเชื่อมแบบนี้นะคะ เห็นประโยคหนึ่งประโยคก็จริงแต่ว่าเราจะมีแอบแฝงอีกประโยคอยู่ในนี้ก็คือหนึ่งประโยคจะมีอยู่สองประโยคนั่นเองนะคะและจะให้นักเรียนฝึกแยกประโยควันนี้เนาะเมื่อวานครูแจ้งแล้วเนาะก็คืออย่างเช่นประโยคแรกนะคะก็คือ ฉันเดินทางไปโรงเรียนอ่าประโยคแรกคือฉันเดินทางไปโรงเรียนนะคะและประโยคที่สองของเราก็คือ ฉัน นะคะฉันฉันนะเอาประธานขึ้นก่อนนะเวลาเราแยกประโยคจะต้องมีประธานเสมอก็คือฉัน ขึ้นรถไม่ทันนะคะฉันขึ้นรถไม่ทันเห็นไหมว่าเมื่อเราแยกสองประโยคจะต้องมีประธานทั้งสองประโยคนะคะลูกก็คือฉันเดินทางไปโรงเรียนกับประโยคที่สองก็คือฉันขึ้นรถไม่ทันเนาะแต่เมื่อเอาคำเชื่อมมาใส่เราจะตัดประธานตรงหน้าทิ้งไปนะคะคือคำว่าฉัน นะคะ ให้นักเรียนลองฝึกดูไปพร้อมๆกันนะคะต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ อ่าตัวอย่างที่สองของเรานะคะตัวอย่างที่สองเนาะ ก็คือเธอจะกินขนมหรือหรือนมนะคะเธอจะกินข้าวหรือนม อ่ะพูดผิดนะคะเธอจะกินข้าวหรือกินขนมนะคะก็คือเป็นเชื่อมแล้วยังไงนะคะอันดับแรก เหมือนเดิมนะคะเจอโจทย์แล้วเขียนโจทย์เลยนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำเชื่อมก่อนขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงก็คือคำว่าหรือเนาะ ต่อไปหลังจากขีดเส้นใต้แล้วนะคะให้นักเรียนบอกว่าเป็นคำเชื่อมแบบไหนนะคะก็คือเป็นอันนี้จะเป็นเชื่อมกลุ่มคำนะคะก็คือประธานคนเดียวทำกิจกรรมสองอย่างคือกินข้าวและกินขนมนะคะก็คือเธอจะกินข้าวกับเธอจะกินขนมเนาะ และเชื่อมให้เลือกนะคะเขียนไปเนาะเพราะมันให้เลือกสองอย่างอันใดอันหนึ่งเนาะ ต่อไปให้นักเรียนแยกประโยคนะคะก็คือประโยคที่หนึ่งเธอจะกินข้าวนะคะก็คือประโยคที่หนึ่งต่อไปประโยคที่สองเธอจะกินขนมสังเกตง่ายๆเมื่อเวลาแยกประโยคจะต้องมีประธานเสมอนะคะเธอจะกินข้าวเธอจะกินขนมแต่เวลาเราเอามานะคะเอามาเขียนเนาะเวลาเราเอามาเขียน เชื่อมคำนะคะเชื่อมประโยคโดยที่มีตัว คำเชื่อมอยู่แล้วนะคะดังนั้นสิ่งที่มันเหมือนกันเราจะตัดทิ้งก็คือเธอจะกินข้าวและตัดทิ้งเธอจะกินข้าวตรงนี้ทิ้งไปและเชื่อมด้วยคำว่าหรือตรงนี้นะคะอ่าใส่ตรงนี้นะลูกนะแล้วก็ต่อด้วยคำว่าขนมสิ่งที่เหมือนกันตัดทิ้งนะคะดังนั้นเวลาหนูแยกคำจะต้องลองอ่านวิเคราะห์ดีๆว่าประโยคนั้นมันจะเติมอะไรได้บ้างเนาะ เมื่อดูการบ้านเสร็จแล้วดูวิธีการทำตัวอย่างข้อหนึ่งข้อสองเสร็จแล้วเนาะก็มาถึงคิวการบ้านกันเลย อ่าการบ้านของเราก็จะมีห้าข้อนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะที่ครูให้มานะคะจะมีโจทย์ห้าข้อนะคะแต่ว่าให้เขียนเท่ากับกี่ข้อนะคะดูจากตัวอย่างเมื่อกี้เนาะ เท่ากับจะมีอยู่สามเท่ากับนะคะสามเท่ากับก็คือเท่ากับแรกนะคะให้นักเรียนเขียนแยกก่อนว่ามันเป็นเชื่อมอะไรระหว่างเชื่อมคำเชื่อมกลุ่มคำหรือเชื่อมประโยคนะคะต่อไปเท่ากับที่สองนะคะบอกว่าเชื่อมแล้วรู้สึกยังไงนะคะคล้อยตามแตกต่างให้เลือกนะคะหรือว่าเป็นเหตุเป็นผลเนาะต่อไปเท่ากับที่สามนะคะเท่ากับที่สามจะมีอยู่สองอย่างก็คือเท่ากับอันแรกจะเป็นประโยคที่หนึ่งแยกออกมาแล้วก็ประโยคที่สองแยกออกมานะคะอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะอันดับแรกขีดเส้นใต้คำเชื่อมที่เจอในประโยคก่อนนะคะอันดับแรกให้เขียนเลขหนึ่งนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนประโยคลงไปจากนั้นขีดเส้นใต้ที่เจอก่อนคำเชื่อมอยู่ตรงไหนไม่บอกเนาะไปลองขีดดูนะคะอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะขีดเส้นใต้เนาะ อ่าขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นคำที่เป็นคำเชื่อมเนาะขีดเส้นที่เป็นคำเชื่อมนะคะ อ่านะคะและจากนั้นก็เท่ากับลงไปสามอันนะคะเหมือนเดิมที่เราเคยทำเมื่อวานเลยนะคะเพียงแค่จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ แล้วข้อสองนะคะพ่อกับแม่ไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะข้อที่สามเธอจะเรียนหรือเธอจะเล่นข้อที่สี่โรงเรียนหยุดเพราะเกิดโรคระบาดนะคะ ข้อที่ห้าแพรวาตื่นเช้าแต่มาเข้าแถวไม่ทันเนาะลองไปฝึกแยกวิเคราะห์ดูก่อนนะคะหากสงสัยอะไรก็ทักมาถามในไลน์ส่วนตัวของครูเนาะ เสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะเขียนชั้นแล้วก็เลขที่นะคะส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะครูสอนเนี่ยหลายห้องเนาะแล้วก็สองชั้นนะคะดังนั้นนักเรียนต้อง เน้นในเรื่องของชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะการบ้านเล็กๆน้อยๆของเราแค่ห้าข้อนะคะไปฝึกวิเคราะห์คำเชื่อมนะคะเรื่องของคำสันธานของเราดูนะคะมีข้อสงสัยอะไรสามารถทักมาสอบถามครูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ